ผมจะเล่นคอร์ด groove แค่นี้ สามคอร์ด
ครับ
ดูซิเต้จะตีความยังไงจะเรียบเรียงออกมาเป็นไงเพื่อนๆครับชมครับเต้จะ improvise ตรงนี้เลยฮะ <laughs> สามคอร์ดนี้เอามาดูที่เต้เราจะเป็นไงกันได้บ้าง
เพื่อนๆถ้าสมมติเสียงกีตาร์มันยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้นะเพราะนี้ตอนนี้เราแหงนแหงนแอมขึ้นมาแล้วนะครับ
ใช่บอกหน่อยนะ ใช่ครับใช่ครับ โอเค ก็จะอารัมภบทมาก่อนนะ กีตาร์ไฟฟ้าเนี่ยมันสนุกอย่างหนึ่งตรงที่ว่า
ครับ
มันมีลูกเล่นหลายอย่าง
อ่าฮะ
แม้กระทั่งการเล่นกัด pick การเล่น volume ด้วยนะครับผมว่ากีตาร์ตีคอร์ดลกไปและ timing ไม่นิ่งด้วยครับโอ้โหสุดยอด <laughs> โอ้สุดยอดผมว่ากีตาร์ตีคอร์ดลกไปและ timing ไม่นิ่งด้วยครับผมจะปรับปรุงครับ
นี่แต่คุณเดอะล็อกบอกลงตัวนะครับ
ครับผม
เข้ากันดี
<laughs> เรื่องเรื่องของเรื่องนั้นก็คือว่าสิ่งที่พวกเราเนี่ยกำลังนำเสนอกันอยู่เนี่ยเป็นเรื่องของการเล่นแบบเฉพาะหน้า
ครับ
improvise จริงๆนะครับซึ่งเต้ก็เรียบเรียงได้ดีทีเดียวแหละครับกับคอร์ดสามคอร์ดเออเพราะดีเหมือนกันว่า
ครับ ก็ feel feel ไปครับ
feel ไปครับ
ก็ตามตามป๊อปป๊อปไปครับสไตล์ป๊อปป๊อปสมมติพี่บอมตีมันอย่างเงี้ยแล้วให้ผมแบบ
ครับ อือฮึอือฮึ
มันก็ยังไงยังไงอยู่เนาะอย่างเงี้ยก็ต้องตามสถานการณ์ไป
อือฮึ อ่าฮะอ่าฮะ ครับ